โอเคครับผมก็กลับสวัสดีชาว Garena Free Fire ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RYUKI FF นะและวันนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะแบมนะวันนี้เราก็อยู่กับ Garena อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมทุกคนก็ในคลิปนี้นะฮะพี่จะมาสอนน้องๆนะตอบคำถามควิซประจำสัปดาห์นะฮะก็คือสัปดาห์ละสองข้อนะครับผม อ่าสัปดาห์ละสองคำถามนะครับในการอ่าที่เราจะตอบคำถามนะครับผมใครอ่า ไม่มีเวลาไปดูไลฟ์สดไลฟ์การแข่งขันเกมนะครับก็มาติดตามช่องพี่ได้นะครับผมแล้วก็อ่า ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมพี่ก็จะทำคลิปอ่า ประจำทุกสัปดาห์ออกมาเรื่อยๆนะครับผมหากมีเวลานะครับก็นั่นแหละก็ช่วงนี้นะครับพี่ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมเพราะว่าเน็ตพี่ช้านะครับอ่าอัพโหลดคลิปค่อนข้างนานเลยนะครับเป็น สี่ห้า ชั่วโมงนะครับผมกว่าจะได้กว่าจะเสร็จนะครับผม เน็ตมันช้ามากนะครับผมก็นั่นแหละก็ถ้าพี่ได้ลงคลิปทีพี่ก็จะลงอ่า หลายๆคลิปเลยนะครับผมเพราะว่าพี่ก็ได้ทำคลิปดองไว้เยอะพอสมควรนะครับผมก็ยังไงก็ฝากมากดไลค์กดติดตามมาช่วยกันดูเพื่อให้อ่ามาช่วยกันดูเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมก็พี่ก็จะ ตั้งหน้าตั้งใจทำคลิปต่อๆไปให้น้องๆได้รับชมกันนะครับผมก็นั่นแหละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะก็เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันเลยนะฮะก็คลิปนี้พี่ขอห้าสิบไลค์นะครับผมอ่าหากเป็นประโยชน์ สำหรับน้องๆคนไหนนะฮะหากเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆคนไหนนะก็ช่วยกันกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผม ก็ สำหรับใครที่อ่า รู้เกี่ยวกับตอบคำถามแล้วก็รู้อีกรอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมทบทวนไปอีกครั้งพร้อมกันนะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมก็รู้ด้วยนะครับผมว่าอ่าคริสประจำสัปดาห์นะครับก็อ่าคือ เป็นกิจกรรม ได้ชุดคาวบอยถาวรนะครับผมก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมก็ควรรู้ไว้ด้วยนะครับอ่ะ ก็คลิปนี้พี่จะพยายามอธิบายให้ชัดเจนนะให้ละเอียดให้เข้าใจมากที่สุดนะครับผมก็มาเพื่อไม่เป็นการรีรอช้าๆนะเรามาเริ่มตอบคำถามกันนะครับผม โอเคนะครับก็มาอ่านที่กิจกรรมก่อนนะครับตอบควิซประจำสัปดาห์ร่วมสนุกตอบคำถามถูกประจำสัปดาห์ละสองข้อนะรวมทั้งหมดสิบหกคำถามแปดสัปดาห์นะก็คือในการตอบคำถามในการไลฟ์สดแข่งขันนี้ก็จะตั้งแต่สิบสี่สิ้นสุดถึงเจ็ดพฤษภาคมหกสามนะครับผมตั้งแต่สิบสี่กันยาถึงอ่าเดือนหน้าเลยนะครับผมจะสิ้นสุดนะครับผม ก็นี่นะอ่าใครที่ไม่รู้รายละเอียดก็มาอ่านดูนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีการอ่า อะไรเนี่ยระยะเวลาเปิดให้ตอบคำถามของแต่ละสัปดาห์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงเที่ยงถึงวันอาทิตย์นะครับผมแล้วก็ถึงอ่าเที่ยงคืนนะตอบถูกหนึ่งข้อจะได้รับหนึ่งคะแนนนะครับตอบผิดศูนย์ก็จะได้รับศูนย์คะแนนนะครับผม อ่าตอบผิดก็จะได้ศูนย์คะแนนนะอ่าแล้วก็หนึ่ง ยู ไอ ดี มีสิทธิ์ตอบได้สอง สองครั้งต่อหนึ่งคำถามนะตอบผิดได้หนึ่งครั้งนะครับผมอ่าเราสามารถตอบผิดได้หนึ่งครั้งนะครับแต่ว่า จะขึ้นอยู่กับอ่า คะแนนที่เราสะสมไว้ด้วยนะครับผมว่าจะได้ชุดคาวบอยหรือเปล่านะครับผมอ่าหากเราตอบผิด อ่า หลายข้อนะฮะก็แต้มมันก็จะไม่ถึงนะ เราก็จะอดได้ชุดคาวบอยนะครับผม แล้วโอเค เพื่อไม่เป็นการรีรอชักช้านะ ก็มาดูในส่วนกิจกรรมนี้ก่อนนะครับควิซประจำอ่า วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กันยานะ แล้วก็แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะผมก็จะอ่า เปลี่ยนเป็นสัปดาห์อ่าที่สองนะครับผม อันนี้เป็นสัปดาห์แรกนะครับ <coughs> ก็กิจกรรมมันเพิ่งมาเริ่มวันที่ สิบสี่ กันยาเนาะ ก็สำหรับอ่าตอบถูก อ่าสองคะแนนแรกนะ จะได้เป็น skin ปืนกอซ่านะฮะแล้วก็หกคะแนนนะครับ จะได้เป็นอ่ากระเป๋านะฮะซึ่งกระเป๋านี้พี่ยังไม่มีนะ แล้วก็ชุดคาวบอยพี่ก็ยังไม่มีนะ แล้วก็คิดประจำวันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็อ่าตอบถูกอ่าสิบคะแนนก็จะได้ชุดคาวบอยนะ แล้วก็ตอบถูกสิบสี่คะแนนนะ ก็จะได้อ่า skin ลูกซองนะครับผมอ่าก็นั่นแหละเนาะก็ใครที่ ตอบผิดไปสี่ห้าข้อแล้วนะครับ ก็น่าจะอดได้อ่า ชุดคาวบอยแล้วนะครับผมพี่ว่านะก็ยังไงก็ไม่ควรตอบผิดนะครับ ให้มาดูคลิปพี่ก็ได้นะครับผมพี่จะอ่า พยายามอธิบายให้ชัดเจนมากที่สุดนะครับผมแล้วก็อ่าไม่รีรอในการตอบคำถามนะพี่ก็จะอ่าทำให้ไวที่สุดนะครับผมก็มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มคำถามแรกเลยนะครับผมคำถามข้อที่หนึ่งนะก็จากการแข่งขัน Day หนึ่งทีมใดคว้า Booyah ไปได้ถึงสองรอบนะ ตอบ P O P S นะครับผมบาคอน อ่าพอส เบคอนเบคอนทิสอะไรไม่รู้นะครับผมภาษาอังกฤษพี่ก็สะกดไม่เป็นนะ ตอบข้อสามนะ อ่า ตอบไปเลยนะทุกคน ยืนยันเป็นคำตอบสุดท้าย โอเคครับ อ่าสำหรับใครที่ อ่ากลัวตอบคำถามผิดนะครับผมก็แวะมาดูช่องพี่ก่อนก็ได้นะครับผม อ่า ไม่นานนะครับผม ก็ จะได้ตอบถูกนะครับผมก็จะได้เป็นประโยชน์ให้สำหรับคนที่ไปตอบมั่วนะครับผมดูคลิปพี่ไม่กี่นาทีน้องๆก็ไปตอบถูกกันแล้วนะครับผม ก็มาเริ่มกันครับข้อที่สองกันนะครับผมก็จากการแข่งขันนะ อ่า Day Day two นะครับ ทีมก็คว้า Booyah ไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับผม อ่า อันนี้กี่ครั้งที่เสริมมาเอานะครับผม ที่ต่อไป อ่า ข้อสองนะครับสองครั้งนะครับ โอเคครับ เราตอบถูกสองข้อนะครับ ตอนนี้เรามีสองคะแนนนะครับ แล้วก็รับไอเทมได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็ไปเริ่ม อ่า คำถามแมตช์ถัดไปนะครับผม ก็ วันที่ยี่สิบเอ็ด อ่า กันยานะครับผม ก็จะเปลี่ยนเป็นสัปดาห์ที่สองนะครับผม ก็นะครับ ก็อันนี้ อ่า พี่ก็มาตอบคำถามสอนน้องๆตอบคำถามเฉลยคำถาม อ่า ไม่ใช่เฉลยคำถามดิเฉลยคำตอบให้แล้วนะครับผมก็ หากเป็นประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอห้าสิบไลค์นะครับ ก็อ่า ถ้าหากพี่มีเวลานะครับ สัปดาห์ที่สอง อ่า พี่ก็จะ ทำคลิปเฉลยคำตอบให้นะครับผม หากพี่ไม่มีเวลาพี่ไม่ได้ลงคลิปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมอ่ามากดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะ สวัสดีครับ